งานอย่างวะ
โอ้ย เหนื่อยนะเนี่ยเล่นเกมเยอะปวดตานะ
นี่จิมมี่ก็คนสุรินทร์นะให้จิมมี่ดอสันคนสุรินทร์เด้อน้องแนนซี่ เอาไปคุยกับมันน้องแนนซี่ไลน์อะไรนะ แนน
ซีซั่นนี้ดู The Rapper ยังทูบี
ยังเลยครับไม่ได้ดูเลยพี่
มีใครบ้างไหมเฮียซีซั่นนี้ว่าจะดู The Rapper เนี่ยไอ้เฮียตั้งนานเลยกูไม่ได้นอนนะกิตั้งแต่ตอนเย็นน่ะจะขึ้นน่ะสองตาสามตาตั้งแต่ตอนเย็นน่ะคิดดูดิจนเตี้ยไหร่ตีหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่ เล่นด้วยคนครับกด Duo ครับตาสุดท้ายแล้วลูกพี่เฮียเว็บหนุมานซิ่ง จะขึ้นแดงแล้วครับลูกพี่ ขาด9 แต้ม
โคตรทำผมตัวเองเนี่ยโหไอ้เหี้ยไม่เจอไก่ด้วยสัตว์เหี้ย ขอไก่กูสักตาก็ไม่ได้สัตว์ ตาสุดท้ายเจอตึงทุกที เหี้ย เวลาเล่นวันสุดท้ายของมันก็ชอบลบไอ้สัตว์ตาสุดท้ายก็ชอบลบ
แชร์ให้แล้วพี่ขอบคุณมากครับผม
ยังมีคนดูอีกไอ้สัตว์
มีพี่มี เข้ามาแวะเวียนเรื่อยๆ
กี่โมงแล้ว รับปั๊มแรงครับผม FreeFire ราคาถูกมีคุณภาพ ต่อให้ลบเท่าไหร่แต่เราก็จะทำให้เสร็จตามระยะเวลาที่มันกำหนด ผมบอก2 วันก็คือ2 วันครับผมไม่มีเลท ไปโดดที่ เหนื่อยว่ะ โอ้
โอ้ my god ฉีกเถอะฉีกฉีกฉีกออกไปออกไปเออ
มาบ้านแตกตูบีถึงเปล่าบ้านแตก
ทำ
เอาลงด้วยกันเนี่ย
น่าจะได้อยู่พี่
ถึงเปล่าลงข้างล่างไปเลยพี่ลงบน ถึงใช่ไหม
ถึงครับถึงเข้ามาแล้ว
ปืนลั่นอีก
ขอ UID หน่อยครับผม67210359ครับ67210359ครับผม
เฮ้ยมีคน จุกแล้วหลังบ้านเขียว พี่ไม่มีเกาะ ระวังนะตูบีแถวบ้านเขียวอ่ะ
น็อกครับ
สวย ซ้ำไปเลยซ้ำไปเลยรีบซ้ำ
โอ
มีของแค่มา
AW no
ขอเอเคนะ
ครับผม
ยาไม่มีเลยสเปซเล่นไม่ได้วะเฮียหาซองกอง
มีกระสุนซองนะครับ
ไม่มีครับมีแต่ใส่ช้าอยู่อ่ะ เนี่ยกระสุนลูกซองเนี่ยบนโต๊ะเนี่ย ดูคน แคมป์กันบานนะฮะ
67 210359ครับผม
ก็จะ เนี่ยกระสุนลูกซอง
ไม่ผมเล่นอยู่ รูดครับ
มันตามมึงอ่ะ
ผมถอดไปแล้ว
พี่ขอปืนรวดดิเองเอาสเปซไปเล่นนะ
โอเคครับ
พี่เล่นไม่ได้หรอกสเปซ เอากระสุนลูกซองเอาเดี๋ยว เอากระสุนเนี่ย
ครับผม มี120 แล้ว
มีเท่าไหร่ เอาอีกไหม ในบ้านเขียว เอ้ยในบ้านไม้ ไปขึ้นบ้านเนี่ย บ้านไหนดีวะ ยาพี่มีสองกล่องไอ้บอไม่
มีสองเงินครับยา
เกาะหนึ่งหมวกหนึ่ง อย่าวิ่งตรงๆนะระวังวันกัน ตามหลังล่างเองไปดูของยังเนี่ย ยังใช่ไหม
ยังครับ03ครับ03แล้วก็59ครับไม่ใช่02นะ03แล้วก็59 67 02เอ้ยไม่ใช่67 21 03 59ครับผม
มีสเปซ มีสเปซกับกระสุนลูกซองอีก
ได้แล้วครับ30นัดละ
จับสองได้ยัง ในบ้านไม้
ยังครับผม
เฮ้ยระวังโรงเรียน
เอดับ โรงพยาบาลพี่โรงพยาบาลยิงเอดับ เอดับหรือคาไม่แน่ใจครับ
มีกระสุนในอาไหม
มีครับมี180
ไม่มีแม็กหนึ่งใต้บ้านฟาร์มอ่ะ มีไหมไม่มี เราอยู่นี่ก่อน
โอเคพี่ได้แล้วครับ
ไม่ไปไหนแล้ว อยู่นี่เนียนๆไปเลยไม่ไปไหนแล้ว เหมือนเป็นไข้เลยวะ เพลียมากเลยเนี่ยปวดตา 9 แต้มที่ อนาถมาก
โอเคครับผมเดี๋ยวไปรับแอดนะครับ NR ยิงลม ยิงลม
จะหลับแล้วเนี่ย
อืม
โคตรง่วงเลย ตอนนี้ ยิงกันไปยิงกันไป ไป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  มีรถมา จอดแล้ว
อีกสักวงสักวง เติบมาหน่อย
อีกสองวงน่าจะอยู่เกียร์ โอ้ยเนี่ยวงเหลืองเลยอะตัด
โอ้
โอ้โห
ย
สวยจัดเอ้ยกลางร้านกลางร้านกลางป้าย
ใช่พี่ฟรีฟรีตรงว่า
ถูกแล้ว ดาว
โอ้ยบอกแล้วเนี่ยมันมาบักขึ้น
ดูหลัง สุดคนแล้ว เพกาเต็มเท่านั้น เนี่ย
อือฮึ
ทุกไอดีเลยนะเว้ยพี่จะมาขึ้นเพราะทีมสองเนี่ยตาสุดท้ายอะ
<laughs>
ทีมสี่ลบทุกทีเลยสังเกตดิ พี่จะไปดูโอประจำเลย เอ้าเดินตอนไหนมีรถมาอีกบิ๊กฟุต
กระบะกระบะครับ ขับไปแล้วนะบ้านกลาง
รอมันจอด เราอยู่ขอบวงเฮ้ยมีคนมาไกลจักปืน
ผม
อ๋อ เราอยู่วงอย่าไปหยอง เดี๋ยวมันก็ยิงกัน นอกวงอ่ะ พวกอยู่ขอบวงเนี่ยคิดผิดเลยอ่ะ
อยู่โรงเรียน
แต่เกาะหนึ่งหมวกหนึ่งอ่ะ เกาะหนึ่งหมวกหนึ่งไอบอก็ไม่มี
<laughs> ไม่มีเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรเราใช้ความสามารถพรางตัว
<laughs> อีก9แต้ม โอ้
เฮ้ย M79 ยิงกันข้างหลัง ระวังนะข้างกำแพงนะ M79 กำแพงบ้านแตก
เอาละ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งมาแล้ว M79 นะครับ ว่าไงดีวะเหี้ย
<laughs>
เสี่ยงเหลือเกิน ไอตัวนู้นก็วิ่งหนีไม่ได้อะ ไอตัวนี้ M79 ก็เห็นพี่แล้วเนี่ย
อือหือ AWM
11 ตัว
ตาม
มันอยู่ใต้บ้านแล้วเนี่ยตัวนั้นอ่ะ
ใช่พี่
ตรงเมื่อกี้ได้ยินเสียงวิ่งมาแล้วมันย่องอ่ะ แต่ก็เสียงหายไปเลย ลงอ่ะ ไปทางโรงเรียนอ่ะ
โอ้บวกละ
เล่นยากนะเนี่ย ขวามือก็มีรถ
โอ้ยหลังเข้า หลังพี่หลัง AW
ถูกแล้ว เฮ้ยหลังนี้ ระวังทางอื่นยิงนะ นี่ทางขวามีตรงซากพังเนี่ย ระวัง ตรงซากพังทางขวาตรงนี้มันเป็นเนินอยู่ ทูบี
ครับ
บอกแล้วใช้ทักษะพรางตัวเอา
<laughs>
บอกแล้วใช้ทักษะพรางตัวเอา
มันต้องเอ้ยมันต้องบวกแล้ว
เฮ้ย มันยิงกันไอ้เหี้ยตกใจเนี่ยมาฝั่งนี้ไอ้สัตว์
อยู่ขวามือเราพี่
อ้าวกูอยู่วงด้วย
โอ้
มันยิงกันมันยิงกัน เฮ้ยมาแจมมันแจมมัน
ไอพี่ซากแตกซากแตก
ดาวหนึ่ง
แตกหนึ่ง
พี่ก็จะดาวหนึ่งเหมือนกันขวามือเหลือเต็มตัวเดียว
หมดแล้วพี่ข้างหน้าผมหน้าผม N W W W หน้าผมฉีกให้ผมฉีกให้
ต้นไม้ แป๊บนึงพี่เติมเลือดกัน
เออ เออ
โอเคขอบคุณมากพี่นอนนะ
ครับผมฝันดีครับ
ครับครับ
เสร็จเรียบร้อยครับผม แดงแล้ว ขอขอบพระคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตและก็เมนแรกกันด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ